สวัสดีครับทุกคน Kriter Channel กลับมาแล้ว แล้ววันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Zombie Survival เกมนี้ก็จะเป็นแนวคล้ายๆ Tower Defense เนี่ยนะ เราจะต้องยิงรุยลงไปอันดับแรกเราก็ต้องมีปืนก่อนใช่ไหม แต่ตอนนี้ผมเล่นไปนิดหน่อยผมจะมีปืนกลแล้วก็บอกหนึ่งกด play ไปเลย และเริ่มต้นมาเนี่ยเราก็ต้องป้องกันฐานของเราไว้นะ เดี๋ยวมันจะมีพวกซอมบี้วิ่งออกมาเต็มเตไปหมดเลยนะ เราต้องช่วยกันปกป้องสถานที่แห่งนี้เอาไว้ว่าแต่ซอมบี้มันจะมาจากทางไหนเนี่ย นี่เป็น wave ที่หนึ่งน่าจะไม่ได้โหดร้ายมากแล้วผมมีปืนกลไง ปืนกลที่ผมมีอยู่500นัด ซอมบี้มาทางนี้ป่ะนี่ไงนี่ไงซอมบี้มาแล้วเนี่ยไอ้แล้วเป็นไง แล้วเป็นไงแล้วเป็นไงแล้วเราสามารถเก็บ คะแนนไปได้อัปเกรดตัวละครได้ด้วยนะ นี่เราจะสามารถเก็บ กระสุนเพิ่มได้อย่างนี้ด้วย เรามีกระสุนจำกัดอยู่แค่500นัดนะ เราต้องคอยปกป้องสถานีวิจัยของเราเอาไว้ มันจะมีลูกศรบอกด้วยนะว่าซอมบี้มาจากทิศทางไหน เอาละซอมบี้หมดหรือยังใน wave แรกไม่น่าจะเยอะโอเค wave แรกก็จะประมาณนี้แล้วมันจะมีคะแนนอยู่ด้านมุมขวาเห็นไหม เราสามารถเอาคะแนนตรงส่วนนั้นมาอัปเกรดได้ด้วย นี่ก็สามารถอัปเกรดตัวละครอย่างนี้ได้ใช้ประมาณ50 point นะ แต่ตอนนี้เรามีแค่25 point ยังทำอะไรไม่ได้ ส่วนปืนก็ราคาเริ่มต้นที่ 1,000 บาทนี่ผมซื้อปืน 1,000 ไม่ใช่ 1,000 2,500 มา2,500 เป็นปืนกลนะเป็นกึ่ง มาแล้วซอมบี้มาแล้ว แล้วยังไงแล้วซอมบี้มาแล้วแต่ทุกคนเกิดมาทุกคนจะได้ปืนฟรีหนึ่งกระบอกนะมันจะเป็นปืนนี้มันจะเป็นปืนนี้ เป็นปืนอย่างนี้เนี่ยกระสุนไม่จำกัด นะแต่ว่ามันจะเบานิดนึง อันนี้ของผมจะยิงรัวกว่าอันนี้ยิงรัวไปเลย ไงเป็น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 ไงนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดน ถ้าเราล้มนี่เราต้องรอเพื่อนมาชุบนะ แต่นี้ผมเล่นโซโล่เดี่ยวนะมันผมไม่ต้องรอชุบอ่ะ เฮ้ยตอนนี้มี50แต้มแล้ว งั้นเราลองอัปเกรดเป็น อะไรดีแต่ผมว่าเอาเป็น power ดีไหม หรือว่าจะเอาความแรง เฮ้ยแต่ถ้า power ก็ดีนะ อันนี้นี่เพิ่ม damage อีก 10% แล้วก็ถีบให้มันถอยหลังไปอีก 5% เป็นไงล่ะ โอ้โหรอบ3มาแล้ว อ๋อมาเลยเข้ามาเลยเจ้าพวกซอมบี้ทั้งหลาย เฮ้ยเริ่มเยอะเริ่มเยอะผมว่าเริ่มเยอะ เริ่มเยอะเริ่มเยอะ แล้วตอนนี้กระสุนไม่ drop เลยยังไงล่ะ แล้วกระสุนไม่ drop เลยอย่างนี้ มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสที่กระสุนจะหมดงั้นเราต้องไปซื้อกระสุนเอาเองนะถ้ากระสุนหมด ซึ่งก็จะต้องใช้เงินยังไงล่ะเราก็จะเสียโอกาสในการอัพปืนไปอีกขั้นหนึ่ง มาดูกันว่าผมจะโซโล่ได้กี่เลเวลนะตอนนี้เลเวล3ไปแล้วใช่ไหม เอาละตอนนี้เลเวล4มาแล้ว ไหนดูซิว่าจะมีซอมบี้มาเยอะไหมรอบนี้ เริ่มทยอยเดินออกมาแล้วเราให้เขาเดินออกมาก่อน เราจะยิงเขาที่ด้านนอกตรงนี้นะ โอ้โหเริ่มถึกเริ่มถึก เฮ้ยเริ่มถึกโอ้ผมว่าเราต้องเก็บตังค์ไปซื้อปืนแล้ว เพราะปืนกระบอกนี้มันยิงไม่เข้าแล้วนะ เราเอ้ยโอ้โหมาเยอะมาเยอะ ไม่เป็นไรกระสุนเรามีเยอะกระสุนเรามีเยอะ แล้วเราเดี่ยวโล่เราเดี่ยวโล่ นี่คือโลโลโนอาโซโล นี่ฉันเดินหลงทางมาไกลขนาดนี้เลยเดี๋ยวนี้ ผมว่าเราจะต้อง up speed ด้วยแล้วก็ up นี้ความแม่นของการยิงนะ ผมว่าพื้นฐานนี้น่าจะต้อง up ขั้นหนึ่งให้หมดก่อน เอาเรา wave ที่5มาแล้วนะ เราไปยิงด้านล่างบ้างก่อนดีกว่า หรือด้านบน ก็จะเดินลงมา เราต้องการแค่2ทางนี้เองแค่ด้านบนกับด้านล่าง ด้านบนกับด้านล่าง ไม่มีกระสุน drop เลย ถ้าไม่มีกระสุน drop อย่างนี้เราจะแย่นะเพราะเราต้องใช้เงินในการไปซื้อมาไง แล้วด้านบนลงมาแล้วแล้วด้านบนลงมาผมยิงต่อ เป็นแบบที่ควรจะมีคู่หูมาเล่นด้วยนะยิงกับเพื่อนน่าจะสนุกมากเลยเนี่ย โอ้โหแล้วเป็นไงแล้วเป็นไง โซโล่เขาตึงไง แล้วเรามีอีก50 point เราอัพเป็น luck ไปก่อนดีกว่าไหมเพิ่มอัตราการ drop จะได้แบบเพิ่ม 1.5% โอ้โห ร้องอ่ะผมร้องอ่ะจริงๆแล้วเรารอไงรอซอมบี้มา เดินมาดิเดินมาดิ เดินมา เดินมาจริงๆผมว่าเลเวลแรกๆเฮ้ยผมใช้อย่างนี้ดีกว่า โอ้โหยิงไม่เข้าเลยเป็นไง ถ้าเป็นปืนพกนี่คือจบเฮ จบเฮ และมี570เราเปลี่ยนปืนไปเก็บกระสุนปั๊บมันก็ยังเข้าให้เรานะ แต่ว่าเราใช้ปืนกลดีกว่าเพราะว่า มันเริ่มถึก โอ้โหดูแล้วพี่บี้เราเริ่มถึกจัดเฮ้ยแต่ผมว่า 1.5% แต่กระสุน drop บ่อยเนี่ย ทำเล่นไปนะเนี่ย ผมมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวได้มาอีก100เราอัปเกรดพื้นฐานได้หมด เพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มอัตราการเดินเร็วโอ้โหเฮ้ยเพิ่มเลยอีก 20% เลยนะเพิ่มเยอะอยู่ โอเคตอนนี้เราก็น่าจะต้องเก็บตังค์อัปเกรดยาวๆแล้วนะ แล้วตรงนี้มี shop ด้วย shop นี่น่าจะเป็นอันเดียวกับร้านปืนป่ะใช่ใช่ใช่ แต่เรามีปืนที่ราคาแพงแล้วนะอันนี้น่าจะเป็นกระสุน นี่ไงกระสุนราคา150 บาทเลยนะ ซึ่งไม่ค่อยคุ้มอุ้ยบอสเหรอ บอสเหรอกดดิกดหมด max อะถ้าเป็นบอสก็กดหมด max อะเฮ้ยได้ระเบิด ได้ระเบิดมาอันนึง ใช้ไงวะ แต่ระเบิดใช้ยังไง กดตัวอะไรใช้เนี่ยระเบิด เฮ้ยโอ้โห โอ้โห เกือบตายไงแล้วผมเกือบตาย แล้วผมเกือบตาย แล้วผมเกือบตาย เฮ้ยเราไม่สามารถกลิ้งหลบได้เลยนี่หว่า เฮ้ยแล้วมาเยอะมาเยอะโอ้โหเยอะ เยอะ โอ้โห เรามากันเยอะเลยมากันแยะโอ้โห โอ้โห เอาวะเอาวะ เรามา wave เท่าไหร่แล้ววะเรามา wave 7แล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เฮ้ยเราได้ตอนนี้ได้200 point เลยวะ โอ้โห wave 7แล้วต่อไป wave 8ดูดีว่าเราจะอยู่ที่ถึง wave เท่าไหร่ แล้วตอนนี้ผมว่าผมยิงไม่เข้าเลยตอนเนี้ยใช่ไหม ยิงไม่เข้าเลยครับผมว่ามันน่าจะต้องเพิ่ม damage damage เพิ่ม 20% ตอนนี้มีตัง 1,300 แล้ว 1,300 ผมยังไม่อยากได้ผมอยากได้นี่ปืน AK เนี่ย 3,500 กับ 4,000 มันเป็นเกมที่เราต้องฟาร์มเพิ่มนะ เฮ้ยมี game pass ด้วยนะทุกคน แต่ว่าเราจะยังไม่ทดสอบนะ โอ้ตรงนี้เราสามารถเพิ่มนี่ได้นี่โอ้เพิ่ม damage เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็น แย่แล้วแย่แล้วโอเคโอเค sorry sorry แล้วเรามาดูอะไรตอนนี้ดูตอนนี้ไม่ได้ ดูตอนนี้ไม่ได้ ทุกคนว่าผมจะรอดจาก wave นี้ไหม ทุกคนว่าผมจะรอดจาก wave นี้ไหม โอ้โหโอ้โห แล้วยังไง แล้วยังไงเข้าไปเก็บกระสุนไม่ได้ด้วย แล้วยังไงโอ้ยถังน้ำมันระเบิดไม่ได้ด้วยนะ แล้วผมต้องวิ่งอ้อมแล้วผมต้องวิ่งอ้อม แล้วผมต้องวิ่งอ้อมไง ดันไว้กดไว้กดให้หมดแม็กใส่ฉีดเฮ้ยข้อดียังมีนะคือมันไม่ต้องใส่กระสุน ถ้าเล่นคนเดียวเล่นใส่กระสุนนี่คือแบบโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยเธอ แล้วเมื่อกี้เรา อันไหนนะ quest ใช่ไหมอันนี้คืออะไรโอ้ เราต้องนี่โอ้โหทำมีภารกิจให้เราทำด้วย แต่ว่าเรายังไม่มีปืนให้ทำนะ เราซื้อระเบิดไม่ได้เราไม่มีระเบิดไม่ใช่ซื้อไม่ได้เรายังไม่มีระเบิดใช้ตอนนี้ เราก็ต้องไปอัปเกรดผมว่า อัปเกรดเป็นยิงเร็วแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เริ่มยิงไม่ทัน เริ่มยิงไม่ทันและ damage ที่22ตอนนี้20อุ้ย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  อุ้ยมีตัววิ่งเร็ว โอ้โห แล้ว wave 9มีตัววิ่งเร็ว กดหมดแม็กกระจายมีเท่าไหร่กดให้หมด บอกเลยว่าโคตรตึงตอนนี้ โอ้โห เริ่มเอาไม่อยู่เริ่มเอาไม่อยู่โอ้โหแล้วชนแรง ชนแรงมากกระเด็นถอยหลังไกลเลย แล้วชนแรงจัดๆโอ้โหดู เขาวิ่งมา โอ้โห ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย เฮ้ยกระสุนหมดแย่แล้ว จะยิงใครตายไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ได้แล้วได้แล้วนี่ โอเค ไปโอเคหน่อย มันมียิงติดฉากด้วยยิงติดฉากได้ด้วย อ๋อมันไม่ได้เข้าทุกนัดโอเคเข้าใจแล้ว นี่เลยยิงอัดไปเลย ยิงอัดไปเลยไหวไหว โอเคถึงเกือบจะไม่รอดก็เถอะแต่เราก็ยังรอดมาได้นะ ตอนนี้เรามีอีก300 point ผมมองว่าเราน่าจะต้อง อัปเกรดความแม่นเหรอ เดินเร็วเหรอเลือดเหรอผมว่าอัพ luck สิ เราต้องการกระสุนตกเยอะๆน่ะ ใช่ไหมล่ะ โอ้มากันแล้วมากันแล้วผมจะยืนอยู่ตรงกลางนี่แหละผมจะไม่ถอยหนีไปไหนทั้งนั้นล่ะนะ โอ้ยมีตัววิ่งเร็วมาอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โห 3% แต่ว่ากระสุน drop รัวๆ กระสุน drop รัวๆแล้วผมต้องฝ่าฟัน มันต้องเดินต่อจะอย่างไรมันต้องลุยต่อจะทรมานสักแค่ไหน ก็จะไม่ท้อไม่ถอดใจ แล้วผมดึงดันแล้วผมดึงดันไง แล้วผมดึงดันขันต่อขันสู้มาเข้ามาให้หมด Kritter เขาไม่กลัวใคร Kritter เขากระสุนหมดนั่นไง โอ้โห แล้ว Kritter เขาก็โอ้โห กระสุนก็หมดอย่าพึ่ง โอ้โหโอ้โหไม่มีดูดด้วย ไม่มีแม่เหล็กดูดไม่มีแม่เหล็กดูด แล้วตรงนี้เขาเก็บกระสุนคืนไม่ได้อีก100 กว่านัด ยังไงจะสู้ต่อไหวไหม ไหวแหละไม่ไหวก็ต้องไหว โอเค เราได้กระสุนเพียบเลยเราได้กระสุนคืนเพียบอยู่ ไอ้พวกเซตนี่เราไม่ได้มันเป็น special ammo เราไม่มี special ammo ไง ต้องเป็นพวกบาซูก้าอะไรพวกนี้ใช่ไหม เรา wave 11มาแล้ว เลเวล11เขามาแล้ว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 แล้วโอ้โห ระเบิดมาแล้วถือระเบิดมาแต่ไกล แล้วรอบนี้มีตัวอะไรตำรวจเหมือนตำรวจอุ้ยเหมือนตำรวจวิ่งมาเลยรอบนี้เหมือนตำรวจวิ่งมา แล้วยังไงแล้วเขาไปเก็บกระสุนได้ป่ะเก็บได้เก็บได้แล้วถอยเก็บได้แล้วถอย เก็บถอยเก็บแล้วถอย เก็บแล้วอุ้ยอุ้ยจบโอ้โห โอ้โหไม่น่ารอดแล้ว ผมว่ามันเริ่มเยอะเกินไปแล้วที่เลเวล10อ้ายกระสุนหมด นี่เอาปืนนี้ไปก่อน เอาปืนนี้ไปก่อนนะเจ้าพวกซอมบี้หัวกลวงทั้งหลาย พวกนายนี่มัน ช่างวุ่นวายกับฉันซะจริงๆเลยอย่าวิ่งเร็ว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  อันนี้เราได้22 damage เลยนะอันเมื่อกี้เราได้แค่20 damage ก็กระสุนหมดไปอีกรอบนึงแล้วไง แล้วกระสุนหมดเขาก็ต้องใช้ปืนธรรมดายิง ปืนธรรมดาแล้วเขาสู้ไหวไหม สู้ไหวไหมอ่ะสู้ไหวดี ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วแต่ยิงไม่เข้าเลยทุกคนยิงไม่เข้าเลย โอ้โหเหลืออีก 39% ไอ้ละอะไรเนี่ยไอ้42% คืออะไรมันมาเพิ่มเหรอ แล้วยังไงแล้วยังไงถ้าผมอดทนได้ผมน่าจะมีตังค์ ไปซื้อปืนใหม่ ผมอยากได้ปืน 3,500 นะครับจะอุ้ย จะชนแรงไปไหนวะเนี่ย นี่ขนาดระวังสุดๆแล้วนะ เอาแล้วเรามีปืนกระสุนปืนกลแล้วเราก็ยิงไง อะไรอุ้ยก็ยิงไง กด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 ให้หมดโม่กดให้มันแม็ก โอ้เหนื่อยมากค่ะเหนื่อยมาก รู้สึกด้านล่างจะยังเหลือตัวอยู่นะ เราเอาไงกันดี ผมว่าตอนนี้เรามี คะแนนมากพอที่เราจะอัปเกรดอะไรได้หลายๆอย่าง ขอ damage เพิ่มหน่อย นี่เลย damage เพิ่มก่อน โอ้โหเป็น24เพิ่มมาอีกนิดเดียวเองเพิ่มมาแค่2เองอะ แต่ก็ยังดีไงยังดี กว่าไม่ได้อะไรเลย หมดหรือยังอ๋อหมดแล้วหมดแล้วนะ และรอบต่อไปกำลังจะมาถึงแล้ว รอบที่12เอาละแล้วฉันโอ้มันแรงขึ้นทั้งปืนพกทั้งปืนนี่นี่หว่าแต่ว่าปืนกลเราแรงกว่าเยอะเลยนะ เราต้องถอยห่าง ถอยห่างถอยห่างที่ไม่ใช่ชื่อเพลงถอยห่างห่างเอาไว้ ยิงมันเข้าไป ซอมบี้มาเยอะเลย โอ้ไม่นะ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  โอ้การโซโล่เดียวนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยจริงๆนะ คิดว่าพวกนายและน่าจะเข้าใจกันได้แล้ว ว่าเราควรจะมีเพื่อนเล่นเกมสักคนหนึ่ง การเล่นคนเดียวมันไม่ได้แย่หรอกนะมันก็สนุกโอ้แต่ว่ามันแพ้เกมยังโอ้โห นี่เรามาไกลมาก ตัวระเบิดนี่เรามาไกลมาก โอ้โหแล้วไม่มีใครเขาช่วยพี่กิตเตอร์เลยไง ไม่มีใครช่วยไหวไง ไม่มีใครช่วยไหวนายก็ต้องช่วยตัวเองนะกิตเตอร์คงไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ เราอยากจะไปอัปเกรดเต็มที กระสุนที่มีก็จะหมดไปแล้วตอนนี้ เราวิ่งจังหวะนี้เราวิ่งเราวิ่งโอ้ยยิงไม่โดนเลย แล้วเราอัปเกรด damage เฮ้ยไม่ถึงตังไม่ถึง โอ้โห โอ้โห โอ้ยเกือบตายโอ้โห เรียบร้อยฮะเราตาย เฮ้ยแต่เราคือฟื้นคืนชีพมาได้ว้าว แล้วเราจะอัพเป็น เพิ่มอัตราการยิงเร็วแล้วกันแล้วก็ speed spray เพิ่มไอ้ลดอะไรนะลดอัตราการสเปรย์ที่แบบมันกระสุนมันจะกระจายอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยได้ลดให้มากขึ้นนะ เอาละ13เลขสยอง แล้วล่ะสิ แล้วตอนนี้เรามีตังค์ 2,900 ไงเราฟาร์มจะมีตังค์ 2,900 แล้วไง มันก็จะตึงๆหน่อยอะครับมันก็จะตึงๆหน่อยไม่หน่อยนะพี่ว่ามันตึงมากเลยครับนนๆโอ้ยกระสุนให้กระสุนพี่เถิด รักกันเอาไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดชาติไหน ก็ซอมบี้ด้วยกัน เชื้อสายประเพณีเอ้ย อย่าเข้ามานะเจ้าพวกซอมบอย เจ้าพวกพี่น้อยแกออกไปให้หมดเลยพวกแกถอยออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ฉันไม่ได้พูดเล่นกับพวกแกหรอกนะ ฉันจริงจังมากๆเลยละ พวกนายช่วยถอยไปนิดนึงได้เปล่า เราไม่ไหวแล้วกระสุนเขาจะหมดแล้ว ต้องยิงใกล้ๆจริงๆถึงจะแบบ แล้วโอ้โหรัว แล้วพุ่งมาจากด้านหลังแล้วพุ่งมาจากด้านหลัง แล้วก็พุ่งมาจากด้านหลัง เกือบโดน กระสุนเราที่มีตอนนี้ไม่พอแล้วจ้า เรียบร้อยฮะเรียบร้อยโอ้ยอย่าเซนายอย่าทำอย่างนี้กับฉันเซ ไม่ต้องมายุ่งเซ ฉันไม่อยากเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บตัวเจ็บเนื้อหรอกนะ สงสารฉันหน่อยได้ไหมล่ะ ฉันยังไม่มีกระสุนมากพอที่จะปราบพวกนายทุกตัวได้หรอกนะ นายพวกวิ่งเร็วโอ้โห350นัด ก็น่าจะพอไหว แต่คะแนน ติดฉาก แล้วไงแล้วไง แล้วไง โอ้โหแล้ว Kriter เขาทำได้ว่ะ Kriter เขาทำได้ มาดีก็มาดีครับกลัวใครที่ไหนอะ แต่มันมี400กว่านัดแล้วเป็นไง แล้วผมว่าได้เวลาที่เราต้องไปอัปเกรด แล้วตอนนี้มีตังค์นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆโอ้ใจเต้นนี่อัพไปให้หมดเลย นี่200อัพไป2 skill เลย เราจะอัพไปทีละขั้น เราจะเป็นไปตาม step เราเก่งอยู่แล้วครับผม ไอ้ยิงมันเข้าไปดีอุ้ย ยิงเข้าไปยิงเข้าไป อุ้ย มีใครจะตายยอมตายให้บ้างไหม โอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่มันลังโจรใช่ไหมเนี่ย เราไม่มีตัวไหนที่มันกดเครื่องระเบิดได้เลยใช่ไหม แล้วมันไม่มีกระสุนไง ไม่มีกระสุนมันก็จะยิงไม่ออกบอกไม่ถูก แล้วมีตัววิ่งเร็วตัวใหม่สีเขียวโหถึกมาก ถึกมากถึกมาก ไม่ตายไม่ตาย โอ้โห จะเยอะไปไหนวันนี้ เอ้ยปล่อยฉันไปเถิดเอ้ยสงสารฉันเถิด ฉันไม่มีกระสุนเลยฉันเหลือแต่ปืนพกนี่นะช่วยปล่อยฉันไปจะได้ไหม ฮ่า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  พวกนายช่วยปล่อยฉันไปได้ไหม นะฉันขอร้องละ พวกนายไม่จบกับฉันจริงๆใช่ไหม ได้ ฉันก็จะยอมสู้กับพวกนายต่อไป กระสุนก็หมดแล้วโอ้ชนอย่างแรง ชนอย่างแรงแล้วกระสุนก็ไม่มี โอ้ยิงเข้าไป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  เฮ้ยเอ้ยยังอัพอะไรเก็บอัพอะไรไม่ได้วิ่งก่อนตอนนี้ยังพึ่ง อย่าเพิ่งอัพอะไรช่วยวิ่งก่อนได้ไหม คุณคิดว่าพวกเขาจะตายกันหมดไหม ผมกำลังจะตายแทนแล้วมันชนะได้อยู่นะแต่ว่ามันจะเหนื่อยนิดนึง ดีตรงที่ว่าเวลามันไม่นับซ้อนกันด้วยนะตรงนี้เป็นข้อดี เวลานับซ้อนกันนี่ถ้าเราเคลียร์ไม่หมดแล้วรถใหม่มาอีกผมว่า ตายยังลูกหมา อ่าฮะ โอ้โหตรงนี้เยอะอย่างเยอะ อย่างเยอะ แล้วถ้าพวกคุณชื่นชอบประทับใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ ผมต้องการกำลังใจมากๆเลยเอาละตายไปแล้วหมดหรือยังวะ โอ้มาแล้วรถ15โอ้รอบนี้มีตัวมาเพิ่มด้วย มีอะไรอะ summoner เหรอ โอ้โหแต่ถึกกันมาก ถึกมากยิงแทบไม่ตายเลยทุกคน โอเคกระสุนผมหมดละผมคิดว่าผม น่าจะไม่รอดจากจุดนี้ไปได้หรอกนะ โอ้ summoner นั่นไงปล่อยเวทด้วยโอ้ยบังจออีก summoner ก็นั่นไงปล่อยเวทด้วยโอ้โหเสกกระดูกผีวิญญาณหลอน วิญญาณเฮี้ยนผีเฮี้ยนเพื่อนข้างบ้านเล่นไม่รู้จักจบจากสิ้นโอ้โหตาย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  โอเคครับทุกคนถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเพื่อจะพัฒนาผลงานกันต่อไปนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนไปแล้วฝากคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆด้วยนะบ๊ายบาย